สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ยามเช้าครับผม ก็พามาดูการเทคานครับ ทีมงานเสี่ยยาฮะ รอดไม่รอดครับโอ้โหแม่ โอ้ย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  เอาดินเปียกมาครับ ยับเลยฮะ คานก็สูงพอสมควรนะครับ โอ้สยามรัฐครับผม จะติดไหมนี่ นี่ครับดินเปียกครับพี่น้อง ยับ อีกคันครับผมคันนี้ร้อยเก้าห้าครับผมเดก้าฮะ โอ้โห โอ้ ฮะดินยังไม่หมดครับ สยามรัฐจะหนีแล้วดินยังไม่หมด โอ้ยจะชนราคา เกือบชนราคา
ใจจะขาด
เออ เอาไถครับไถ โอ้คันเขียวมาแล้ว เออ มาแล้วครับคันเขียว โอ้โห มาใหม่เลยครับคันนี้ครับผม ย่าย่าสนับเดอ โอ้ สายเขียวครับผมเสี่ยพจน์ครับคันนี้
ร้องร้องร้อง
เออ โอ้เป็นไงครับผมรถใหม่เป็นไงครับ
เยี่ยมเยี่ยม
แจ๋วเลย
เดี๋ยว
โอ้ สายเขียวครับคันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้านะโอเคครับทดเฟืองมาเรียบร้อย
ใช่ใช่ เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้แรงแล้วใช่ไหม
แรงแล้ว
สบายมากว่างั้น
เปลี่ยนได้สตาร์ทไปเมื่อวาน
เออ เปลี่ยนไดใหม่ครับพี่น้อง
เป็นได้ไหมเป็นได้ไหม
โอ้เสียงนิ่มเลยครับ
แรงแรง
ก็รถมาใหม่ก็ยังไม่เข้าที่ครับผม เสี่ยพจน์เริ่มคล่องตัวแล้วเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> นี่ครับคันใหม่ของเสี่ยพจน์แห่งบ้านใหม่ครับคันนี้หน้ายักษ์ครับผม เป็นฮีโน่ ร้อยเก้าห้าครับผม ไอ้หน้ายักษ์คันเขียวเลย มันทุกมาเต็มพิกัดครับพี่น้อง มาเทที่สำนักงานเซิร์งอีสานครับผมวันนี้รถแห่ไปออกงานครับผม บ้านผมเองนี่แหละ <laughs> รอคิวครับผมยังเทไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่าเทคานนี่ต้องต้องต้องใช้เวลาหน่อยครับ ให้รถไถดันฮะ นี่ครับรถไถกำลังดันนะ รถไถเสี่ยยาครับผมทีมงานเสี่ยยา อันนี้คูโบย่ายนะครับโอ้คูโบต้านะครับ <laughs> นี่ครับเสี่ยยา ขี่แรงนี่คันนี้นี่ เจ็ดสิบครับ ขับเคลื่อนโดยเสี่ยยา <coughs> ก็ นี่ครับ ก็เทคานต้องต้องใช้เวลานะฮะต้องใจเย็นๆ ก็ต้องใช้รถไถดันนะฮะ นี่ครับรถรอคิวอยู่สองคันครับพี่น้อง นี่เดก้าครับ อันนี้ถอยมาใหม่เสี่ยพจน์ครับผมแหมหน้ายักษ์สายเขียวเลย มังเกร มาดูการทำงานของสองคันนี้ฮะจะเป็นยังไง ใกล้แล้วครับผม ต้องทำทางให้รถขึ้นนะถ้ารถขึ้นมาได้ก็จะ แต่สูงขนาดนี้ไม่น่าไหวครับผมเพราะว่าดินเปียกด้วยฮะ อันนี้ดินเปียก อันนี้ตูดครับ <laughs> เด็กชายเตอร์ครับ อ่ะ ไปแล้วครับเดี๋ยวเดกาจะเข้าคิวต่อไปฮะพี่น้อง เอา จัดไป ไปแล้วครับ อ่ะ สายเขียวครับผมแม่ถอดกันชนออกครับ ตอนนี้ โอ้ คันแรง ไม่ไหวครับ แรงนี่ไหวครับผมแต่มันลื่นครับผม ดินเปียกครับ โอ้โหดำแล้วครับผม โอเคครับผมขออนุญาตจบคลิปแรกครับพี่น้อง